ถ้าสั่งหวานน้อยมันน่าจะโอเคกว่านี้อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กหญิงแอนนะคะ คลิปนี้นะคะพอดีว่าที่คอนโดแอนนะมีตู้เต่าบินมาตั้งใหม่นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวทำคลิปรีวิวดีกว่าว่าเมนูไหนที่เราชอบบ้าง ก็มีความเข้มข้นของโกโก้นะ แล้วยังมีความแบบเหมือนความมันขึ้นมาอีกด้วยอะ
คือผสมกันแล้วว่ามันนัว มันรู้สึกแบบเฮ้ยกำลังพอดีเลยรวมกับแบบความเย็นปริมาณของน้ำแข็งอะก็คือกะมาแล้วคือทุกอย่างลงตัว คือตอนแรกอะเราจะไปกดไอ้นี่ชานมไต้หวันร้อนคนในคอนโดเขาบอกว่าอร่อยดีเหมือนกัน
แต่พอไปก็คือหมด ดี มันเป็นชาไทยที่แบบมีความละมุน มันจะไม่ได้เข้มเหมือนแบบพวกชาชักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครชอบความเข้มแบบนั้นนะก็คืออาจจะไม่โดนใจสักเท่าไหร่แต่ว่าแอนว่ามันเป็นรสชาติหนึ่งของชาไทยอีกแบบหนึ่งนะ แล้วว่าเขาแบบคือเขาผสมกันแบบอย่างที่บอกอะเหมือนคล้ายๆโกโก้อะที่ผสมแล้วมันแบบได้ความกลมกล่อมได้ความนัวในนั้นอะอันนี้ก็คล้ายๆกัน
เสร็จแล้วค่ะ
นี่โห
มีความกรุบๆของโอริโอแล้วความมันความหวานกำลังพอดีเลยค่ะ
ความเย็นของน้ำแข็งมาด้วยนี่คือสดชื่นมาก เข้าใจว่าเมนูร้อนเขาจะแบบแก้วประมาณเนี้ย เฮ้ย อันนี้คือแก้วใหญ่นะเธอ ปริมาณน้ำประมาณนี้ค่ะ นี่ มันคือชานมไข่มุกแบบร้อนอะ
แก้วเขาแบบดีอะก็คือคงเขาเรียกว่าอะไรนะกันความร้อนให้เราด้วยแล้วก็ถือมาก็คือสบายมากก็คืออุ่นๆเลย
เมนูนี้ใครที่ชอบชานมไข่มุกแอนว่า love เลยนะ
เข้ากันมาก
ก็อันนี้เป็นมัทฉะลาเต้เย็นนะคะ ที่เพื่อนอะไลน์มาบอกว่าเฮ้ยอันนี้อร่อยนะก็เลยเดี๋ยวลองตาม แต่จะบอกว่าเราอะมีชาเขียวในใจนะคะ ที่แบบชอบมาก ที่แบบถ้าใครบอกว่าเฮ้ยชาเขียวร้านไหนอร่อยเราก็ต้องแนะนำอันนี้นะคะ นี่ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใจกับเต่าบินกันเนาะว่าเขารสชาติเป็นยังไงนะคะ เฮ้ย ไม่เป็นอย่างที่คิดเลยอะตอนแรกอะคิดว่ามันจะออกแนวแบบ ชาเขียวละมุนเหมือนคล้ายๆชาไทยรอบที่แล้วอะแต่จริงๆอะมันมีความเข้มข้น มัน
มันเข้มข้นแบบ เกือบจะเท่าอันที่เราชอบเลยอะ แต่ถ้าความเห็นส่วนตัวนะ ก็ยังชอบชาเขียวอันนั้นมากกว่านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบตามมาติดๆเออเออเออดีดี
อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากด้วยความที่แบบความเข้มข้นของเขา ลองอันนี้กันไหม
หยิบ หลอก ฝา
แก้วนี้นะคะเป็นเต่าทรงพลังโซดานะคะ อันนี้กำลังคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเครื่องดื่มชูกำลังปะ ลอง ใช่เลย
คือไม่ได้กินเครื่องดื่มแบบนี้นานมาก เพราะว่าตอนสอบอะเราอะจะเพิ่งมาเนาะผสมอะไรนะปีโป้ นู่นนี่นั่นแบรนด์เบอร์อะไรก็ว่าไปนะเพื่อให้ความดีดของตัวเองกลับมาในการที่จะสอบได้ ไม่ใช่สอบได้ดิมีแรงสอบ
มันดีตรงที่ผสมโซดาด้วยนี่แหละ อันนี้แบบ ไม่ต้องรีวิวมาก นั่นแหละค่ะ มาที่เครื่องดื่มปั่นกันบ้างนะคะ อันนี้คือนมสตรอเบอรี่ปั่นนะ อร่อย แต่ว่าแอนสั่งหวานพอดี แอนว่าถ้าสั่งหวานน้อยมันน่าจะโอเคกว่านี้
แก้วปั่นเขาก็เหมือนแก้วไอ้เครื่องดื่มร้อนเนาะ
เย็นขึ้นสมองเหมือนกันนะ เอาเรื่องอยู่ สดชื่นมาก หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูเต่าบินนะคะ ที่แอนกดกินที่คอนโดแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกๆคนดูนะคะ ก็ที่รีวิวทั้งหมดนี้ก็คือว่าชอบหมดเลย แต่ว่าถ้าถามว่าชอบที่สุดเลยนะ จะเป็นโกโก้เย็น ส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็เผื่อแบบแอนเห็นเมนูนี้แบบเอ้ยไม่เคยกินน่าสนใจเดี๋ยวจะลองไปกดดู ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาชมกันจนจบคลิป วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย